ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะนุ่นจะพามาทำกุ้งทอดชุบเกล็ดขนมปังนะคะ แบบนี้นะคะ ค่ะเราไปดูวิธีการทำกับส่วนผสมกันเลยนะคะ ค่ะขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกุ้งกันก่อนนะคะ กุ้งนะคะก็เป็นแบบนี้นะนุ่นล้างแล้วนะคะ แล้วก็เปลือกเขาจะมีอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะแกะเปลือกออกนะคะ แต่ว่าเราเว้นไว้ตรงหางนะคะ1ข้ออย่างนี้นะคะ แล้วเราก็แกะที่เหลือออกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็บั้งตรงกลางนะคะ เพื่อเอาไส้เขาออกค่ะ เขาไม่ใช่เรียกไส้สิเขาเป็นอึของเขานะคะ หรือเปล่า เส้นตรงกลางเนี่ยนะคะ ออกนะคะ มันก็ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวทำให้ดู2ตัวนะคะ ก็เว้นไว้1ข้อนะคะ เว้นห่างเขาไว้นะ มันจะได้ดูน่าทานนะคะ นี่นะคะ เอาเส้นตรงกลางออก เส้นที่มันเป็นดำๆเนี่ยค่ะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ นุ่นก็จะมาผ่าตรงนี้ค่ะ ตอนนี้เขายังงออยู่เห็นไหมคะ ถ้าเกิดเราผ่าตรงเนี้ยสัก 2-3 ครั้งนะคะ สัก3ก็ได้นะคะ แล้วเขาก็จะตั้งตรงแบบนี้นะคะ เขาก็จะตรงแบบนี้นะ นี่เห็นไหม นี่ แล้วบ้างตรงนี้นะคะ 3 2 หรือ 3 ก็ได้นะคะ แล้วแต่นะ นี่นะคะ ทำแบบนี้นะคะ จนหมดเลยนะคะ เราจะทำกี่ตัวก็ว่าไปนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะทำให้ดูอีกนะ แต่ว่าจะแบบกอแบบเร็วๆนะคะ แล้วเราก็เอาเก็บไว้ก่อนนะคะ
À mon avis, on trouvera la capacité, et puis on a ACD, on avance aussi, on est toujours sous KYC, il y a plein de questions et autres. Donc, mais voilà, c'est. Voilà. Alors, on
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ นุ่นก็ปอกกุ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะไป ชุบ ไข่แล้วก็แป้งแล้วก็ขนมปังเกล็ดขนมปังกันนะคะ
Faire avec ça pourrait être
ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชุบ กุ้งนะคะ ให้เราเตรียมจานไว้1ใบนะคะ เพื่อที่จะใส่ กุ้งของเรานะคะ ที่ ชุบเกล็ดขนมปังแล้วนะ โอเค เดี๋ยวนุ่นจะทำให้ดูนะคะ ไข่นะคะ ให้เราตีก่อนนะคะ ให้เราตีเขาให้ อันนี้เป็นไข่1ใบนะคะ นุ่นทำกุ้งประมาณ12ตัวนะ นุ่นใช้ไข่แค่1ใบนะคะ แล้วก็ตีให้เขา เป็นอย่างนี้ก่อนนะ โอเค เสร็จแล้วเราก็เอากุ้งที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้ค่ะ เอามาชุบแป้งก่อนค่ะ ชุบแป้งนะคะ
Ouais, je sais plus Delpo, ouais. Ouais.
ชุบแป้งให้ทั่วเลย เสร็จแล้วนะคะ ก็ไปชุบไข่ค่ะ
Non, c'est pas
ชุบไข่ทั่วเลยนะคะ พอไข่เสร็จแล้วก็ไปชุบเกล็ดขนมปังค่ะ
Ouais, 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 bon, non, bah voilà, sinon.
เราจะใช้ช้อนหรือว่าใช้มือช่วยก็ได้นะคะ เกล็ดขนมปังมือเราจะได้ไม่เปียกนะคะ เราจะได้
Non, bah non.
ทำต่อตัวต่อไปได้ง่ายๆนะคะ ถ้ามือเราเปื้อนนะคะ มันก็จะเลอะเทอะนิดนึงนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะใช้ช้อนนะคะ ในการคลุก เกล็ดขนมปังนะคะ ถ้าใช้มือมันก็จะเลอะเทอะนิดนึงนะคะ ก็ได้นะคะ แต่ว่าจะเลอะเทอะนิดนึง แล้วก็คลุกให้เกล็ดขนมปังติดตัวกุ้งไปค่ะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอามาพักไว้ในจานที่เราเตรียมไว้ค่ะ นี่
Toi, ça va, tu es aux maisons aussi.
ค่ะ แบบนี้นะ นี่
T'as été.
แล้วเดี๋ยวเราก็ทำต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนกว่าจะหมดนะคะ ให้ดูฉากนี้ด้วยนะ โอเค เราก็ชุบไปค่ะ จนกว่าจะหมดนะคะ นุ่นทำทั้งหมด 12 ตัวนะ ก็ทานได้ประมาณ 2-3 คนนะคะ หรือว่าถ้าใครหิวๆก็กินหมดนะ 12 ตัว ขนมปังเราก็พยายามแบบแผ่ๆให้เขาอยู่ ด้านบนนะคะ เขี่ยๆให้เขาอยู่ด้านบน
Là, de toute façon, bon,
เวลากุ้งมาลงมาชุบจะได้ง่ายๆนะคะ
Enfin, Villeneuve, là, c'est des petits budgets, c'est quoi.
นี่ ตัวที่สอง เดี๋ยวนุ่นทำให้ดูสัก 4-5 ตัวแล้วกันเนาะ ชุบแป้ง แล้วก็ชุบไข่นะคะ
Non, mais ouais, c'est ça, quoi. Ouais,
จะบอกว่าเมนูเนี่ยนะ เวลาถ้าเราไปซื้อทานนะ มันจะแพงนะคะ ค่อนข้างจะแพงอยู่นะ ที่กุ้ง ที่เป็นชุบเกล็ดขนมปังแบบนี้นะคะ ยิ่งนุ่นอยู่ที่สวิตนี่นะคะ แค่ประมาณ10ตัวนี่ก็ปาเข้าไป หลายร้อยนะคะ ถ้าทำเองได้ก็ลดต้นทุนเลยนะคะ แล้วก็ได้ กินของสดๆด้วยเนาะ แต่ก็อาจจะ ยุ่งยากสักนิดนึงนะ จริงๆก็ไม่ยุ่งนะ แต่ว่าใช้เวลานิดนึงนะคะ ถ้ามีเวลาก็ลองทำทานกันดู อีกตัวหนึ่งแล้วกันนะ ชุบแป้งนะคะ นี่ได้5ตัวแล้วนะคะ นี่หน้าตาก็ออกมาเป็นแบบนี้นะ มันอาจจะมัวๆสักหน่อยนะคะ อันนี้ถ่ายตอนกลางคืนนะคะ คือตอนช่วงเย็นนี่แหละ แต่ว่ามันจะมืดแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวนุ่นจะทำให้หมด 12 ตัวเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะ ค่ะ นี้นะคะก็เป็นกุ้งที่นุ่นชุบเกล็ดขนมปังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปทอดกันเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาทอด กุ้งกันนะคะ ก็นุ่นก็จะใช้ไฟกลางเนาะ แล้วก็ ใส่น้ำมันนะคะ แล้วก็รอให้เขาร้อนนิดนึงนะคะ มันลงไปเลยนะคะ
Ouais, moi aussi,
โอเค
ça me fait avancer, hein.
เสร็จแล้วเราก็รอให้น้ำมันร้อนนิดนึงนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะน้ำมันก็เริ่มร้อนแล้วนะคะเดี๋ยวนุ่นจะใส่ กุ้งลงไปเลยนะคะ ไฟอย่าให้แรงมากนะคะไม่งั้นเขาจะไหม้นะคะ ไฟกลางนะคะ นุ่นจะทอดทั้งหมด2รอบนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะแน่นไปนะ
ค่ะตอนนี้นะคะนุ่นก็ทยอยทอดเขาให้หมดเลยนะคะแล้วก็ ดูค่ะว่าสีเหลืองกรอบแล้วเราก็สามารถเอาขึ้นได้เลยนะคะ
ค่ะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรา จะมาจัดใส่จานกันเลยนะคะนี่ค่ะ นะคะ ก็จัดเรียงให้สวยงามนะคะ แล้วก็จัดเรียงในชามให้สวยงามนะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวนุ่นจะเสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มไก่นะคะ ค่ะนี่ก็เป็นน้ำจิ้มไก่นะคะของนุ่นนะคะ ก็เสิร์ฟคู่กันเลยกับน้ำจิ้มไก่เลยนะคะ
Garder la distance, se laver les mains, les gestes barrières doivent aussi être appliqués dans les centres d'asile des mineurs. Il y en a
โอเคค่ะ นี่เป็นน้ำจิ้มไก่นะคะ นุ่นก็จะจัดไว้ตรงกลางแบบนี้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ กุ้งทอดของเรานะคะ กุ้งทอดชุบเกล็ดขนมปังนะคะ ก็ลองไปทำกินกันดูเนาะ รับรองว่าอร่อยแน่นอนนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นุ่นก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตาม แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ